ตามรายงานล่าสุด Binance กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้เผาโทเค็น Terra Classic LUNC จำนวน 760 ล้านโทเค็นในการเผา LUNC ชุดที่ 15 โดย LUNC ทั้งหมดที่ถูกเผาโดย Binance จนถึงปัจจุบันมีจำนวนเกือบ 40 พันล้านโดย LUNC ทั้งหมดที่ถูกเผาโดยชุมชนนั้นเกินกว่า 76 พันล้าน ผู้ค้าส่วนใหญ่คาดว่าราคาอาจพุ่งสูงขึ้นหลังจากเหตุการณ์ Binance ได้เผา LUNC ครั้งล่าสุด ตามธุรกรรมเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ตลาดแลกเปลี่ยนคริปโต Binance ได้ส่งโทเค็น Terra Luna Classic LUNC จำนวน 760.42 ล้านโทเค็นไปยังที่อยู่ในการ burn ซึ่งมีส่วนสนับสนุนแคมเปญการเผา LUNC ของชุมชนเพื่อลดอุปทานหมุนเวียนของโทเค็น LUNC โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลไกการ burn LUNC ชุดที่ 15 มีขึ้นในวันที่ 30 กันยายนถึง 30 ตุลาคมปี 2023 โดยการเผาครั้งล่าสุดของ Binance ได้เผาโทเค็น Terra Classic รวมแล้วเกือบ 40 พันล้านเหรียญจากค่าธรรมเนียมการซื้อขาย spot LUNC และคู่ซื้อขายแบบ margin โดยเมื่อเดือนที่แล้ว Binance ได้เผาโทเค็น Terra Luna Classic LUNC ไปแล้ว 1.01 พันล้านเหรียญอัตราการเผาผลาญได้ลดลงอย่างมาก ท่ามกลาง FUD กิจกรรมจากนักพัฒนาที่ลดลงและปริมาณการซื้อขาย LUNC ในกระดานแลกเปลี่ยนที่ลดลง โดยชุมชน Terra Luna Classic ได้เผาผลาญโทเค็น LUNC ทั้งหมดไปแล้วกว่า 76 พันล้านโทเค็นนับตั้งแต่เข้าร่วมความรับผิดชอบในห่วงโซ่ดังกล่าวหลังวิกฤต Terra Luna ในปี 2022 โดยสมาชิกชุมชนได้ตอบสนองต่อการลดลงของอัตราการเผาไหม้ของ LUNC ที่เผาโดย Binance ที่ต่ำกว่า 1,000 ล้านเป็นครั้งที่ 2 แต่อย่างไรก็ตามสมาชิกส่วนใหญ่ของชุมชนได้กล่าวขอบคุณ Binance และ CEO ของ Binance อย่าง CZ ที่ทำการสนับสนุนแคมเปญการ burn ต่อไป โดยล่าสุดราคาของโทเค็นในระบบนิเวศของอาณาจักร Terra ได้ร่วงลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยที่ราคาของ LUNC และ USDC ยอมแพ้ในการฟื้นตัวของตลาดเมื่อเร็วๆนี้ การจองผลกำไรโดยนักลงทุนในตลาดคริปโตที่กว้างขึ้นส่งผลให้ราคาของ LUNC ยังคงอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักจากตลาด โดยล่าสุดราคาของเหรียญมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 6283 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบลงไป 1.47%ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิค ตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเราได้อยู่ในโซนสีเขียว ในฝั่งของตัว MACD เองล่าสุดตอนนี้ เริ่มส่งสัญญาณที่จะกลับหัวร่วงลงมาอีกครั้ง โดยรวมทางเทคนิคตอนนี้ยังคงมีแรงซื้อและแรงขายอยู่ที่ระดับปานกลาง เรายังคงมองโฟกัสไปที่ MACD ที่เป็นเครื่องหมายการเทร่วงลงในระยะสั้นให้นักลงทุนระวังจุดนี้ให้ดีๆ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ